มันเป็นยังไงกันนักกันหนาคือ วันนี้ทั้งวันเลยเนี่ย <laughs> ทั้งวันเลยนะมันเป็นยังไงนะฮะ ไม่หัดฟังพระฟังเทศฟังธรรมฟังอะไรกันบ้างเลย วันวันจะดูแต่ เอ้ยนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเห็นว่ามันดีนักดีหนาขนาดนั้นเลยใช่ไหมสำหรับ ตัวอย่างใหม่ของตัวละคร Genshin Impact Zhongli มันอะไรจะขนาดนั้นน่ะฮะ <laughs> ไม่หัดฟังพำฟังเทศวันวันจะดูแต่พี่ส่งโอ้ยแย่แย่แย่มันเป็นยังไง วันนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะครับตั้งแต่ กี่ชั่วโมงที่แล้วไม่รู้อ่ะ 5-6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวขอมาเจิมกันสักหน่อยที่มันเป็นยังไงนะครับทำไมคนมัน hype กันขนาดนั้นนะฮะทำไมคนมัน hype กันขนาดนั้น เดี๋ยวขอมาเจิมหน่อยแล้วกันนะครับมันอย่างนั้นเลยเหรอมันอย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวไปดูกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับอันนี้ครั้งแรกเลยนะวันนี้คือทั้งวันผม stack ไว้นะครับดองไว้ไม่ได้ดูกะจะมาดูตอนนี้แหละ มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไงอาการมันขนาดนั้นเลยเหรอ feel แรกที่ดูคือมันอย่างนั้นเลยเหรอไหนดูดิ
We last left off with ancient Liyue beset by an ocean demon and a mountain dragon. Rex Lapis mustered his Adepti to restore
โอ้โห ดื่มชายังเก๊ก หยิบแก้วชามา ให้ตายเถอะ โอ้ที่เขาชอบอะไรกันแบบนี้เหรอ
peace to the land. They say that before he set out, he spoke these words.
อ๋อ โอ้โห เอา stop นะครับ เดี๋ยวทำใจแป๊บนึงอ่ะมาต่อ โอ้โหบาดตาบาดใจเท่เหลือเกินเท่เหลือเกินละพ่อหนุ่มแม่คือดีน่ะคือลือน่ะ <laughs> โอ้โหจัดมาเด้เอาแบบเบิ่มๆไปเลยนะจัดมาเด้ เฮ้ย ทำไมมันนิ่ง มันนิ่ง นิ่ง คือนิ่ง นิ่งเลยคือมอนลุมตีแต่มันยืนแบบโอ้โห คือกูหล่อ เฮ้ยต่อให้แกจะตีฉันสักแค่ไหนแล้วนะแกก็ตีฉันไม่เข้าเพราะว่ารัศมีและบารมีความหล่อของฉันเนี่ยมันก็เปรียบดังบาเรียอันแข็งแกร่งที่แกตีเท่าไหร่ก็ตีไม่เข้าหรือตีไม่โดนเพราะว่าความหล่อของฉันโอ้โหมันทำให้ตาแกน่ะฝ้าและพล่ามัวตีเท่าไหร่ก็ตีไม่โดน โอ้ Jesus ขนาดนั้นเลยเหรอคือยืนนิ่ง มอนลมตีกันโคมคามโคมคามมันแบบยืนแบบ เออก็หล่อ โอ้ย ทำไมวะผู้ชายเกมนี้มันขี้เก๊กกันหมดเลยไงเนี่ย
This is an age of gods and monsters. I wish not for dominion. Yet I cannot watch the common folk suffer.
กอกลับแป๊บหนึ่งกอกลับแป๊บหนึ่งอยากให้ดูช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้เลย เห็นอีตัวนั่นไหมเห็นพ่อใหญ่ตรงนั้นไหม เห็นตรงนั้นไหม
Not for dominion.
ไอฉากที่มันไปสู้เนี่ยมันคือดันเนี้ยมันเป็นดันที่ยากมากนะครับอย่างยากเลย
Yet I
แล้วตัวนี้เป็นตัวหอกแล้วดูสิ่งที่เขาทำเนี่ย
cannot watch the common folk suffer.
นี่ ไม่ไหวติงโอ้โห stop ช็อตนี้ด้วยจะตายคือจะตายให้ได้ โอ้โหเกินเบอร์อะพ่อหนุ่มและไอตัวข้างหลังคือมีเกาะหินทั้งนั้นนะแล้วตัวถึกด้วยตีอย่างเจ็บจะโดนลุมขนาดนี้ยังแบบหลับตา รอไว้ก่อน จะเป็นยังไงก็ช่างศัตรูล้อมไว้ใช่ไหมไม่ได้มีคนมองเราอยู่ขอหล่อไว้ก่อนนานๆทีจะได้ออก MV กับเขาเอาไม่หรอกจริงๆมึงมีบทเด่นมากเลยแหละ ในลี่ยุยเนี่ยเอ้ย ดูลม สับโชช้า
I will have order.
ว้าวอลังการ impossible เอาดูไหมเอาให้มันหายตายกันไปเลย
I will have order.
To cleanse the land and defend our safe harbor. That was the first contract in Liyue. And now, the final contract too.
ความเวอร์นะ ความเวอร์นะบอกเลยความเวอร์นี้นะ เฮ้ย เวอร์เวอร์เวอร์เกินเวอร์ไป เวอร์จัดเวอร์เวอร์โอ้โหขายสุดฤทธิ์สุดเดชกะขายเอาตายกันเลยทีเดียวแม่มุมไหนก็หล่อมันเอาหล่อทุกมุมเลยอะดิมันไม่มีมุมเอ๋อเลยอะดิ <laughs> คุณหล่อทุกมุม หล่อทุกมุม อย่างนั้นเลยเหรอหล่อทุกมุมเลยอ่ะขนาดนั้นเลยนะครับโอ้โห เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับหนุ่มๆหรือสาวๆ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดี โอ้ยให้ประสบการณ์จากตัวละคร5ดาว ทาตาเกลียชายเป็นบทเรียนนะครับโอ้โห ใน spoil นี่คือแบบปล่อยปลาวานแปลงเป็นร่างหนึ่งซัดเป็นร่างสอง combo ร่างสามน้ำสายฟ้าฟาดฟันกระจุยกระจายน้ำลายกระจุย โอ้ยพอเล่นจริงนี่แบบอีหยังว่ะปะหาขัวมึงเอ้ย skill E หมดที cooldown กันเป็นนาทีละบักหาลากแม่ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดี หายอะไรกันขนาดนั้น และที่ดูมานี่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความหล่อของมันเนี่ยฮะหรือมันเก่งแต่ว่ากูดูไม่เห็นความเก่งมันเลยว่าเพราะว่ารัศมีความหล่อมันบังตาไปหมดโอ้มุมนี้นี่คือแบบโอ้โห พ่อใหญ่ คือเต็ม10นี่เอาไป100เลยอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะ
Folk suffer.
โตเด็
I will have order.
ยิ่งใหญ่ เบอเริ่มเฮิมแบบ วิวบ้งบ้ง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่สมกับเป็นก๊อตจริงๆ เกินเบอร์บอกเลยว่าเกินเบอร์ไม่มีใครเทียบไร้ที่ติซึ่งความขี้เก๊กและความหล่อความขี้เก๊กพี่แกนี่มาเหนือ นอกจากตัวละครจะเป็นระดับเทพเจ้า ความขี้เก๊กยังระดับเทพเจ้า มันขี้เก๊กทุกตัวกันเลยหรือยังไง โอ้โห เรียกได้ว่าไอ้หล่อเท่หล่อเท่เก๋ smart สมองเนี้ยบเสียปิ๊งจ้าเป็นบ้า เฮ้ย ไว้เจอกันในกาชาแล้วกันนะพี่ส่ง ยังไงผมก็ได้อยู่แล้ว ผมมีความรู้สึกว่าผมจะสุ่มได้ พูดขนาดนี้แล้วมันต้องรอแล้วล่ะนะ พรุ่งนี้พี่แกก็เข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะสุ่มเอาพี่แกผมบอกเลยว่า easy easy ผมชอบความขี้เก๊กของมัน ไม่ได้เอามาเล่นหรอก เอามานั่งดูความขี้เก๊กของมันเนี่ย เก๊กเกิน มุมไหนก็หล่อไปหมดโอ้ ไร้ที่ติซึ่งความหล่อ แต่พลังจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่หล่อเนี่ยเต็ม10